ท่านคะ ฉันอยากจะเจอคารันรูตรานะคะ
คือว่าคาราลูตราโดนปล่อยตัวไปแล้ว
ว่าไงนะ
อะไรนะคะ โดนปล่อยแล้ว
ใครปล่อยเขา ฉันไม่ได้อนุญาตเลย
ท่านครับผมไปที่คุกเขาแต่ว่าไม่เจอเขาเลยนะครับ
พวกสื่อข่าวมากวนเราไม่ยอมไปไหน เราก็เลยย้ายเขาไปที่อื่นไงตอนนี้เขากลับมาที่เดิมแล้ว ทุกคนเนี่ยเอาแต่ถ่ายรูปเขา
ท่านคะ ได้โปรดแล้วค่ะ ขอฉันเจอเขาหน่อยเถอะนะคะ
กวนใจกันจริงๆเลยอยากจะเจอเขากี่ครั้งกัน
ขอละค่ะ แค่ครั้งเดียว
เอาอย่างนี้ ไปรอเจ้ารับรองก่อนไปเดี๋ยวเขาตามไป
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆ
แสดงว่าทุกคนในบ้านระดมทุนให้ริชับสินะ ริชับมีเงินสดมากมายขนาดนั้น เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องด่วนนี่ริชับจะเอาเงินไปทำอะไร ไปทำอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วเป็นเรื่องด่วนด้วย มันน่าสงสัยจริงๆ
เชอรีน หนูมาทำอะไรน่ะ เข้ามาสิ มีอะไรเหรอ คิดอะไรอยู่
ป้าทำอะไรนะ ริชับมาเจอหนูหน้าบ้านพอดีเขาก็เลยดูไม่สบายใจนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเน่ะรีบไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วอีกอย่างนะคะเขาทำเงินสดหล่นด้วยเยอะมากเลยด้วยล่ะ เขาจะไปไหนกันนะเงินมากขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ ธุรกิจเน่ะเขาใช้เงินเช็คหรือว่าโอนเงินกันน่ะ แบบนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอคะ
ที่จริงแล้วนะเชอรีนคือว่า
ห้ามใครบอกอะไรคนนอกทั้งนั้นนะครับห้ามบอกใครเรื่องเงินเลยไม่ว่ายังไงก็ตามห้ามบอกว่าผมไปทำอะไรนะครับเพื่อความปลอดภัยถ้ามีคนวางร้ายกับเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะแย่กว่านี้นะครับ
มันไม่สำคัญหรอกเชอรีน เขาก็แค่ต้องการเงินด่วนก็แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรหรอก โอเค
หนูเข้าใจป้านะคะ ว่าป้าน่ะเห็นหนูเป็นคนนอกป้าก็เลยปิดบังหนู ป้าน่ะไม่ยอมบอกหนูทั้งที่หนูเป็นอนาคตสะใภ้ ป้ามองหนูเป็นคนนอกสินะ เป็นแบบนั้นจริงๆใช่ไหมล่ะคะป้า ป้าลองตอบหนูมาสิ
นี่หนูพูดอะไรของหนูน่ะ
หนูพูดความจริงนี่ป้า หนูเห็นว่าป้าไม่อยากจะบอกหนูป้ายังลังเลอยู่เลย ทำไมถึงไม่บอกมาล่ะคะ ว่าริชับน่ะเอาเงินสดมากขนาดนั้นไปทำอะไรนะหนูอยากรู้ค่ะ
เชอรีน หนูน่ะ คิดมากเกินไปหรือเปล่า
โอเคค่ะป้า ถ้าไม่เชื่อใจหนูแล้วก็ เอาไว้เจอกันก็แล้วกัน
เชอรีน ฟังป้าก่อนสิ ยินนี่นี่ ทำเป็นโกรธโมโห แต่จะทำยังไงดี ริชับน่ะ สั่งทุกคนไม่ให้พูดอะไรแบบนี้ เราเองก็ทำให้เขาผิดหวังไม่ได้ ในเมื่อริชับไม่อยากให้ใครรู้ เราก็ต้องให้ความร่วมมือหลานชายตัวเอง และทั้งหมดที่เรากำลังทำอยู่ ก็เพื่อปกป้องครอบครัวของเราเอาไว้
ไงที่รัก
ฟังดูมีความสุขจังเลยนะ
เพราะมีความสุขไงเล่าที่รัก ฉันหาความสุขให้ตัวเองโดยการสร้างภาระให้คนอื่นน่ะศัตรูฉันต้องลำบากฉันก็ต้องสะใจสิจริงไหมเล่าที่รัก นั่นละความสุขฉัน
เงียบนะพูดมากปากเหม็น ฟังให้ดีนะ มันมีบางอย่างแปลกๆริชับคิดจะทำอะไรก็ไม่รู้ ฉันเห็นพวกเขาเงินสดเยอะมากเลย ฉันมั่นใจว่าริชับน่ะจะต้องเอาเงิน เพื่อไปช่วยไอ้คารานแน่นอนเลยล่ะ เข้าใจไหมพริตวี
มันจะเอาเงินสดไปทำอะไรเธอคิดว่ายังไง
ที่สำคัญก็คืออะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับริชับตอนนี้ล่ะ นั่นก็คือคารานยังไงล่ะ เขาจะต้องพยายามช่วยคารานแน่นอน ริชับเอาเงินไปให้คนไหนก็แล้วแต่นะ ที่จะช่วยคารานได้แน่นอน แล้วใครล่ะที่สามารถจะช่วยคารานได้ ต้องเป็นโมนิชาแน่ๆเลย
นี่หุบปากก็ได้ไหมฟังนะ พระเจ้านะสร้างให้เรามีนิสัยเอื้ออำนวยกันตลอด ฉันเป็นคนฉลาดอารมณ์ร้ายส่วนเธอก็ขี้สงสัยและก็ตื่นตัวตื่นตูม เธอน่ะสงสัยฉันกับเพื่อนอยู่บ่อยๆ ฉันยืนยันได้เลยโมนิชากับริดวิกเนี่ยไม่มีทางจะหักหลังฉันหรอกนะ
ฉันอยู่ที่บ้านริชับนะ ฉันอาจจะกลับบ้านสายหน่อยนะ
อยู่ที่นั่นไปก็แล้วกัน มีคนเดินมาแน่เลยเชอรี่เลยเปลี่ยนเรื่อง โอ้เข้าใจแล้วมีคนมาสินะงั้นฟังนะทันทีที่ตัดสายเนี่ยให้เปลี่ยนชื่อฉันแล้วก็เซฟชื่อในเครื่องเป็นชื่ออื่นด้วยนะ
ค่ะแม่ น่าแปลกใจนะ เมื่อกี้มีคนมาที่นี่นี่ แล้วมันหายไปไหนแล้ว ไม่ว่ามันเป็นใคร มันจับตาดูเราอยู่แน่ๆเลย ฉันมั่นใจ
งั้นเหรอ แสดงว่าพี่ชายฉัน ยอมขัดหลักการตัวเองเพื่อช่วยฉันงั้นเหรอเขายอมให้เงินกับคนร้ายเพื่อช่วยฉัน ดีมากเลย
ริชับเขาไม่ผิดนะ คนเขาว่ากันว่าไม่ว่ายังไงก็ตามที คนเราน่ะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักเสมอนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งนะ เราไม่มีเวลาที่จะขึ้นศาลด้วย
ใช่ ถ้าเราไม่ให้เงินแล้วให้ยายนั่นสารภาพ ฉันอาจจะเข้าคุก7 ปีเลยนะ อะไร มีอะไรเหรอ ไม่สบายใจอะไร เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นแน่นอนปีตาออโรล่า พอได้เงินโมนิชาจะสารภาพแล้วฉันจะออกไปได้
ขอโทษจริงๆริชับคงไม่ต้องมาเสียเงิน ถึงขนาด10 ล้านแบบนี้ถ้าฉันช่วยเธอได้แต่แรกนะ
ไม่ปีตาอย่าคิดมากสิ ทั้งที่เกิดเรื่องที่บ้านเธอเธอยังมาช่วยฉันอยู่เคียงข้างฉันตลอด เธอพยายามจะช่วยฉันจากยายนั่นที่โรงแรมเธอบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงแรมเธอจำป้ายทะเบียนของโมนิชาได้ถ้าหากว่าวันนี้ริชับทำได้ทั้งหมดก็เพราะเธอนะ เขาจะได้บันทึกคำสารภาพของโมนิชาได้ นั่นมันก็เพราะเธอนะปีตา นี่ทั้งหมดมันเพราะเธอนะ เข้าใจไว้ด้วยสิ ถ้าฉันออกไปจากที่นี่ได้ก็เพราะเธอ ทำไมไม่มองหน้าเราเลยนะ หลบตาเราทำไมเนี่ย ปีตาปิดบังอะไรเราแน่ๆ ป้าซาร่าห้ามเธอไม่ให้มาหาฉันสินะ นี่แอบมาหาฉันใช่ไหม นี่ไงคนดีอย่างเธอก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันเข้าใจนะ ฉันเป็นเพื่อนแล้วนั่นก็คือแม่ เธอรู้สึกลังเลเธอไม่อยากทำผิดเธอต้องทำหน้าที่ ทั้งในแบบเพื่อนและแบบลูกสาวปีตา คนที่รู้จักเธอจริงนะบอกได้เลยนะ ว่าต้องภูมิใจในตัวเธอมาก เธอนี่เจ๋งจริงๆ
ไม่เลยค่ะราน ฉันน่ะทำหน้าที่ต่างๆตั้งมากมายแต่ว่าฉัน กลับเป็นลูกสาวที่ไม่ดีเอาซะเลยนะ ฉันรู้สึกผิดนะ ฉันรู้ความจริงทั้งหมดแต่ว่าฉันช่วยเธอไม่ได้เลยถ้าฉันขึ้นให้ปากคำช่วยเธอได้ เธอก็จะได้ออกไปจากที่นี่สักทีหนึ่ง แต่ว่า ฉันยังทำอะไรไม่ได้สักอย่าง แล้วแม่ของฉัน ฉันไม่กลัวที่แม่จะโกรธแล้วนะคะราน ฉันน่ะอยากจะช่วยเธอตั้งแต่แรกแล้ว ต่อให้แม่ว่าฉันก็ตามที แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือพริตวีน่ะ เขาไปเป่าหูแม่ของฉันน่ะสิ แต่ช่างเถอะ ทุกอย่างก็จะโอเคแล้ว ดิชับต้องช่วยเธอออกมาได้แน่
มีอะไร บอกมา
เธอเนี่ย ไร้เดียงสาจริงๆเลยนะ เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่หลังจากนั้นฉันอาจจะไม่ได้เจอเธออีกแล้ว เธอไม่รู้เรื่องนี้สินะ แม่อาจจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันลำบาก แต่ตอนที่เธอโดนปล่อยออกไปแม่อาจจะเปลี่ยนใจและให้ฉันได้เจอกับเธอก็ได้ แต่ว่าถ้าแม่ไม่อนุญาต ฉันก็คงไม่ได้มาเจอเธออีกแล้วฉันทำให้แม่เสียใจไม่ได้ แม่ฉันมีความหมาย แม่มีความหมายกับฉันมากนะ ไม่มีอะไรสำคัญไปกับฉันมากกว่าแม่ ถ้าแม่ไม่ยอมให้ฉันได้เจอเธอฉันก็จะไม่เจอ ต่อให้เราต้องห่างกันฉันก็ต้องยอม หวังว่าเธอจะเข้าใจฉันนะ ฉันขัดคำสั่งแม่ไม่ได้จริงๆครั้งนี้ มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วฉันคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เธอเข้าใจฉันนะ
ฉันเข้าใจสิ ปีตาฉันเคารพป้าซาร่ามาก ป้าไม่ได้อยู่กับเธอมาหลายปี ห่างกับเธอมาหลายปี ตอนนี้ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เธออย่าทำอะไรที่ทำให้ทะเลาะกับป้าซาร่าเลยนะ ทำตามที่ป้าซาร่าสั่งอย่าขัดคำสั่งเธอ เชื่อป้าซาร่านะ
ฉันคงจะไม่ได้เจอเธออีก หรือแม้แต่ สมาชิกในครอบครัวเธอ ฉันก็คงไม่เจอพวกเขาอีกแล้ว ไม่เจออีกแล้ว
นี่ฉันทำตามสัญญาแล้ว
คุณริชาบคะ คุณไปหาเงินมาได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไง
ไม่ใช่เรื่องของเธอ ฉันทำตามสัญญาแล้วคราวนี้ถึงตาเธอพูดความจริงออกมา
ฉันจะพูดความจริงทุกอย่างเลยค่ะ คุณน่ะจะโทรหาทนายหรือว่าจะบันทึกทุกอย่างเอาไว้ทางโทรศัพท์ไหมคะ คุณสามารถทำได้นะคะ ฉันไม่ห้ามคุณเลย
เราจะบันทึก ชิสติ
โอเค
เราจะบันทึกทุกอย่างฉันอยากให้เธอสารภาพซะ ว่าเธอทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อเงิน และคารานไม่ได้ข่มขืนเธอ เธอจะต้องพูดออกไปว่ามีคนจ้างเธอมาและพยายามจะใส่ร้ายคาราน และหลังจากนั้นเธอบอกฉันมาว่ามันคือใครกัน หลังจากบันทึกเสร็จเราจะไปสถานีตำรวจกันแล้วเธอก็จะต้องไปถอนแจ้งความ ถ้าคดีนี้ถึงชั้นศาลเธอต้องให้ปากคำที่ศาลพูดความจริงออกมาโอเค โมนิชา เราจะอัดแล้ว
คุณให้เงินฉันมากมายขนาดนี้เพราะว่าคุณอยากจะให้ฉันระบุตัวคนจ้างฉันที่ไปใส่ร้ายคารานและคุณเองก็อยากให้ฉันถอนแจ้งความเรื่องทั้งหมดด้วยถ้าคดีนี้ถึงชั้นศาลฉันจะต้องพูดสิ่งที่คุณขอเอาไว้คุณอยากจะให้ฉันพูดว่าฉันเป็นคนวางแผนทุกอย่างและคารานเป็นผู้บริสุทธิ์ต่อเรื่องนี้คุณให้ฉันทำแลกกับเงินงั้นเหรอ
จะพูดอะไรซ้ำๆทำไมเล่าทำไมถึงพูดแต่เงินตลอดเวลาเข้าเรื่องได้แล้วสารภาพซะ
ที่ฉันพูดแบบนี้เพราะว่าฉันอยากยืนยันว่าคุณให้เงินฉันเพื่อให้ฉันถอนแจ้งความในคดีนี้ยังไงล่ะคะ ฟังให้ดีนะริชับลูตรา
ฉันไม่ได้บันทึกนะ
คุณอยากจะเอาเงินมาฟาดหัวฉันให้ฉันโกหกชั้นศาลฉันน่ะทำไม่ได้หรอกนะริชับลูตราฟังฉันให้ดีเงินคุณน่ะฟาดหัวฉันไม่ได้ฉันไม่มีทางทำที่คุณขอเด็ดขาดเลยจำเอาไว้
นี่จะบ้าหรือยังไงกัน นี่พูดอะไรกันเนี่ยฮะ พูดอะไร นี่มันกับดักจับเขาชิสตี้ไปจากนี่แล้วถ้าเธอโดนจับด้วยเดี๋ยวป้าซาร่าต้องโกรธแน่ไปไป
ไม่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 ริชับ ไม่
เขาบังคับ
ริชับ
มานี่เลย
ให้ฉันถอนแจ้งความค่ะเขาเอาเงินมาฟาดหัวฉันเขาขอให้ฉันถอนแจ้งความเพื่อแลกกับเงินก้อนนี้นะคะ
ว่าไงนะ
ฉันน่ะกลัวมากเลยฉันปฏิเสธเขาไปแล้วแต่ว่าเขาขู่ทำร้ายฉันนะคะ
นี่ เด็กนี่โกหกเนะ เธอโกหก เธอบอกว่าจะสารภาพกับเราว่าคนร้ายใส่ร้ายคารานน่ะ
ได้โปรดจับเขาไปเลย
นี่เธอโกหกสอบปากคำคนร้ายเซ่คิดว่านายเป็นคนดีหรือยังไงโกหกกันทั้งนั้นแหละพวกลูกคนรวยก็อย่างนี้แหละเอาตัวไปฟังก่อนนะ
นี่มานี่เลยมานี่
นี่เธอต้องชดใช้
มานี่มานี่
โมนิชา
นี่คุณอย่าทำแบบนี้เลยมานี่
โมนิชา พูดความจริงเซ่
มานี่สิครับ
พูดความจริง
ไปไป
พูดความจริงเซ่
นี่ มันน่ะโดนจับไปแล้วนะทีนี้ก็ตาเธอแล้วล่ะ แต่ว่าฉันน่ะจะไม่ทำเธอหรอกนะเพราะว่าฉันอยากให้เธอไปบอกนางปิตาซะว่าอย่ามายุ่งกับคนอย่างฉันไม่อย่างนั้นพวกเธอเจอดีแน่ ออกไปได้แล้วออกไป โอ้พระเป็นเจ้า ฉันกังวลมากจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะหวังว่าริชับจะให้นางนั่นสารภาพได้นะ
นี่ก็นานแล้ว ริชับยังไม่โทรมาเลย
นั่นแหละค่ะที่ฉันเป็นห่วงน่ะนานแล้วนะคะเขายังไม่ติดต่อมาเลยน่ะฉันโทรหาแล้วแต่เขาก็ไม่รับสายสักทีน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยริชับน่ะไม่เคยเป็นแบบนี้
ราคีอย่าเพิ่งกลัวเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลานะรอก่อนนะรอก่อน
มาเฮชฉันรู้ว่าคุณน่ะปลอบใจฉันอยู่นะคะแต่ว่าฉันน่ะไม่สบายใจจริงๆถ้าหากว่ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกฉันแล้วก็ฉันน่ะยอมให้มันเกิดขึ้นกับฉันดีกว่าค่ะฉันยอมไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าลูกเราเป็นอะไรไปนะคะ
ราคีนี่ขอละใจเย็นใจเย็นก่อนเดี๋ยวทุกอย่างจะต้องดีขึ้นนะ
ราคีใจเย็นก่อนสิตั้งสติไว้
คุณลุงคะ มีข่าวร้ายมากๆค่ะมากับหนูเถอะนะคะได้โปรดละ
อะไร มีอะไร
มาเถอะนะคะได้โปรดละ
ริชับรูตาพี่ชายของคาลานรูตราชื่อดังโดนจับตัว ริชับลูตราพยายามจะเอาเงินฟาดหัวเหยื่อของคารานรูตราแล้วโดนจับคาหนังคาเขาเมื่อกี้นี้เองค่ะตำรวจได้จับตัวเขาไปแล้ว ริชับอยากให้เหยื่อสารภาพว่าตัวเองใส่ร้ายคารานเพื่อแลกกับเงินและจะให้เหยื่อถอนแจ้งความค่ะเขาทำอะไรต่ำๆแบบนี้ก็จริงแต่เราขอชื่นชมโมนิชานะคะที่เธอ ไม่ยอมแพ้ต่อเงินจำนวนนั้นค่ะ
เห็นไหมล่ะคะฉันบอกคุณแล้วนะว่าฉันรู้สึกไม่ดีนะฉันคิดแล้วเชียวว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรแปลกๆนะลูกของเราโดนใส่ความอีกแล้วนะทำยังไงดีนะ
ใจเย็นก่อนสิ นี่ ใจเย็นจะให้ใครน่ะรู้เรื่องนี้ไม่ได้นะโดยเฉพาะแม่แม่ต้องทนไม่ได้แน่เลยเรื่องนี้ห้ามบอกนะ
แต่ว่าริชาร์ดล่ะคะคุณ
ผมจะช่วยเขาเองจะพาเขากลับมาให้ได้ไม่ต้องห่วงนะ
เฮ้ยมานี่เลย มานี่
นี่ฟังก่อนเซ่โถ่
มาสิ มานี่เลย
ผมไม่ได้ทำผิดหรือฟาดหัวใครนะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ทำไมไม่ยอมเข้าใจอ่ะยายนั่นน่ะโกหกนะยายนั่นโกหกทั้งนั้นน่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษ
เธอโกหก
ท่านคะ
อ้าว
ฟังฉันก่อนนะฉันรู้จักดิฉันเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
หรือเปล่าเนี่ย
ชิสตี้
ทำไมถึงไม่เชื่อนะ
โถ่เอ้ยยายนั่นน่ะโกหกอ่ะ
นี่จับคนบริสุทธิ์แบบนี้ได้ยังไงกันล่ะฮะ
นี่หุบปากนะ
ท่านขอละ ท่านฟังฉันก่อนนะคะฉันอยู่ในห้องนั้นยายนั่นน่ะเรียกเงินน่ะริชาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยยายนั่นต่างหากล่ะที่มันผิดนะ
ชิสตี้ชิสตี้ฉันบอกว่าอย่ายุ่งไง กลับบ้านไปก่อนสิไม่เห็นเหรอ ถ้าอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจเนี่ยก็หัดทำตามกฎหมายหน่อยสิคุณกำลังโดนคนร้ายตัวจริงน่ะหลอกเอาอย่างง่ายๆเลยนะ ในนั่นน่ะร้ายกาจมากเธอแสดงละครอยู่เราอยู่ในห้องนั้นเราเห็นทุกอย่างเรามีหลักฐานนะรู้มาเห็นอะไรกันเอามาดูสิ จับเขาไปกล้าดียังไงกัน
ไม่นะไม่
คุณหยุดนะ
ไปไปไป
ปล่อยดิฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณคะ
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานให้
มานี่เลย
ใจเย็นก่อน
ปล่อยค่ะ
ดู
ค่ะคุณ
หยุดนะ
ปล่อยสิ
คะ
นี่ถอยไป ชิสตี้ โอเคไหม
โอเค
จะบ้าไปแล้วเหรอ นี่ปล่อยนะ
นี่
นี่ใจเย็นก่อนค่ะ
คุณ เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีมารยาทเลยเป็นตำรวจแต่ทำอย่างนี้กับผู้หญิงอะ คิดว่าตัวเป็นตำรวจแต่ไม่มีมารยาทอย่างนั้นน่ะทำอย่างนี้ผู้หญิงได้ยังไงนิสัยแบบเนี้ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนได้ยังไงแกล้งทำตัวเป็นคนดีแต่ปกป้องคนผิดไม่มีมารยาทเอาซะเลยเป็นตำรวจได้ยังไง
นี่คุณ
คุณคะ
คุณตำรวจคะ
กราบยายนี่สิยายนี่แสดงละครน่ะ
เขาลืมกระเป๋าเงินที่มีเงินสดเอาไว้ค่ะ นี่แหละค่ะหลักฐานของการที่เขาเอาเงินมาฟาดฉัน เอาไปเลยค่ะคุณตำรวจ
โกหก
นี่ชิสตี้
นี่โกหกโกหกฉันจะฆ่ามันปล่อยนะปล่อยฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมเป็นอันขาดเลยปล่อยฉัน
ชิสตี้หยุดนะชิสตี้ หยุดก่อนนะจับเธอไปพาไปเข้าคุกกับริชาร์ดเลยพาผู้หญิงคนนี้ไป
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณตำรวจค่ะผู้หญิงคนนี้บริสุทธิ์นะคะ เธอโดนริชาปั่นหัวมาเหมือนกันค่ะฉันไม่อยากจะให้คนที่ไม่ผิดต้องเข้าคุกไปด้วย ถ้าโดนปั่นหัวมาเหมือนกันเธอก็ต้องรู้สึกไม่ดีแน่ๆเลยล่ะค่ะฉันน่ะไม่อยากจะให้ผู้บริสุทธิ์ต้องโดนจับไปด้วยได้โปรดละค่ะ
พาตัวไปเร็ว
ปล่อยเขาเขาไม่ผิดนะอันนี้ขอทางหน่อยสิเฮ้ย
นี่เลยมา
เอาขึ้น
นี่
เข้าไป
ไปขึ้นไป
ท่านฉันขอละนะปล่อยดิฉันทีเถอะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะได้โปรดละ
ขอโทษด้วยชิสตี้ ฉันโดนหลอก
คุณตำรวจฟังก่อนนะคะคุณตำรวจ ริชับพวกนั้นพาเธอไปได้ยังไงกันนี่ตำรวจปล่อยริชับเดี๋ยวนี้เลยนะได้ยินไหม
ขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหม จะโทรศัพท์เหรอ สาวันไอ้ลูกคนรวยนี่อยากจะโทรศัพท์ คิดว่าอยากจะถ่ายวิดีโอซะอีกตอนแรกจะถ่ายวิดีโอนี่จ้างไป10 ล้านไม่ใช่เหรอจะติดสินบน ถ้าน้องชายของนายโดนปล่อยตัว ก็จะทิ้งความผิดไว้ให้เหยื่อสินะ คิดว่ามีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นสิ นี่ลิชาบรูตราอยากจะเล่นเกมก็เล่นให้ดีถามน้องตัวเองก่อนว่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นทำไมจะทำลายชีวิตคนบริสุทธิ์ พูดไม่ออกแล้วสิ พูดไม่ออกเลยมีอะไรให้พูดเยอะเลยล่ะ ถามตัวเองก่อนเถอะว่าอยากจะฟังความจริงหรือเปล่า เพราะว่าคุณชอบฟังคำโกหก คุณไม่เชื่อความจริงหรอกนะ เอาไว้มีสติเมื่อไหร่ค่อยมาคุยสาวัน เร็วเข้า ไว้เห็นดีกัน